โอเคครับ เราก็อยู่ในเกม Terraria นะ ในความยากระดับ Legendary ซึ่งเป็นความยากที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ผมจะมาลองเล่นดู จะยากขนาดไหนกันเชียวนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลย เริ่มตัดไม้ก่อนแล้วกัน ปับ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  ผมไม่ได้เล่นนาน กลับมาเล่นก็อาจจะลืมๆอะไรไปบ้างนะครับ ก็ถ้าลืมอะไรไปก็ขออภัยด้วย
Okay.
ตัดเสร็จแล้ว ปลูกคืนด้วย เพราะเราเป็นคนอนุรักษ์ป่านะครับ แค่นี้แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค ตอนนี้ก็สร้างบ้านชิวๆนะ ไม่มีอะไรมาก ง่ายๆ ชิวๆ เบสิกนะครับ easy easy สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไร ชื่อ Boften โอ้ โอเค พี่ Boften ขายระเบิด โอเคครับ ขอบคุณมาก กูไม่มีตังค์ เฮ้ย เจ้าสลามน้อยอย่ามาทางนี้ บอกว่าอย่ามาทางนี้ นี่ แทงแม่งเลย อุรา อุรา แตก คนครับ และนี่คือโครงร่างบ้านของผม ใช่แล้ว นี่แหละ โอ้ นั่นมันกระต่ายน้อยวันตรุษจีนนี่หว่า โอเคนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็น ใช่ไหมพี่ Boften
โอเค
พี่ Boften เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ระเบิด ระเบิดลงมาจากต้นไม้ โอ้ พระเจ้า นี่มันอะไรกัน ลำบากผมต้องซ่อมอีก แม่งเอ้ย เหมือน creeper ใน Minecraft เลยครับ โอ้ย เซ็ง โอ้ เจอถ้ำ โอ้ พระเจ้า เอ้ย เดี๋ยวต้องสร้างบ้านก่อนนี่หว่า สร้างบ้านให้พี่ Boften อยู่ โอเค ประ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  โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย บายบายนะพี่ Boften เฝ้าดูบ้านให้ดีด้วย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม โว้ อุ๊ย ในไหก็มีระเบิด พระเจ้าจอร์จ โอ้ อุ๊ย เหล็ก ก้อนเบอเริ่ม สวยอะไรงี้ มีหีบด้วย โอ้ อาวุธใหม่ Red Potion ทำอะไรได้ไม่รู้ เอามาก่อนแล้วกัน ฮ่าฮ่า เสร็จโจร ได้อาวุธใหม่แล้วครับ หอก เป็นไง
ว้าว
โปรโปรโปร เอาหีบไปด้วย ของแพง ระเบิดอีกแล้ว โอ้ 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 โอ้เหล็ก สวัสดีครับ โชว์อาวุธใหม่
Oh my god, bro. Hell no.
ใช้เทคนิค เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าค้างคาว โอ้ เจอหีบ ด้านล่าง ขออนุญาตดูนะครับ ร่ม ร่ม สวย ของดี Skibidi Toilet เอากล่องไว้ด้วย โอ้ น้ำ สวัสดีครับ อุ๊ย ร่วง เออ เออ เอ้ย เอ้ย กูตาย กูตาย โอ้ ปิด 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 โอ้ย ปิด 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 เออ เอา ปิด ปิด เออ เออ ฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกครับ เฮ้ย ฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกครับ ผมโดนเกรียนครับคุณผู้ชม เอ้ย อ้อย come back แล้วไอ้หนุ่ม สวัสดีครับ อุ๊ย ลึกอยู่ โอ้ ทุกคน ผมเจอเหมือง รางรถไฟ โอ้ สไลม์เพียบเลยเว้ย แล้วไงใครแคร์ กูลงเลยครับ มาดิ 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 มาดิน้อง มาดิ เฮ้ย โอ้ย มึง มึง เฮ้ย ไอตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้สามารถเพิ่มค่าดวงคุณได้นะครับ ถ้าคุณเอาไปโดนแดดนะ ไม่รู้ตอนนี้เช้ายัง มา มานี่เร็ว มาเร็วๆ เจ้าหนูน้อย โดนลอด โอ้ย กระโดดวืด เอาชิบหาย กูวิ่งครับ กูวิ่งอย่างนี้ กูวิ่ง กระโดดหลบ กระโดดหลบ เมื่อไหร่จะเช้าวะ หลอกล่อมาดิหลอกล่อ จุบจับจุบจับ หลอกล่อ โอเคเลยครับ ต้องมาเล่นใครอยากมีประสบการณ์ดีๆ โอเคเช้าแล้ว โอเคครับเราไปสำรวจด้านซ้ายกันดีกว่า Let's go โอโรโบโรโบโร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  What เอาล่องหน นี่ไงมึง ขอโทษครับ โอ้ผมเจอต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ โอ้พระเจ้า ขออนุญาตนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลอุ้ย สวัสดีครับโอ้ อุ้ยไม้คทาอุ้ย mystical โอ้โห Let's go โอ้ระเบิดระเบิด ทำไมเสกไม่ได้ เสกไม่ได้ครับ ช่วยด้วย ผมเสกไม่เป็นผมลืม เสกไงวะ อ๋อโอเคโอเคครับ อุ้ย เรดาร์โอ้ ไม่มี off เลยเว้ย เรดาร์อีกแล้วโอ้โหไม่มี off อีกแล้วโอ้ยตาย โอ้ยหนึ่งโกหนึ่งโกผม พระเจ้า มาครับ เรามากันต่อ โอ้ โอ้ยโอ้โหลาวา What the hell ลาวาอยู่บนบกเลย โอ้โห โอ้ย สร้างบ้านดีกว่า
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย พี่ Boften ออก พี่ Boften พี่ Boften หัวเหลือแต่หัว หายแล้วหัว ตายโอ้ ลาก่อนพี่ Boften เราจะจดจำพี่ Boften ไว้
พี่ชื่ออะไร ชื่อ Boff บ่อยๆนะพี่ Boften
พี่ Boften ออก ประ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 สร้างบ้านให้พี่ไกด์อยู่ มาอยู่เป็นเพื่อนเรา สักคนก็ยังดี พี่ Boften ตายไปแล้วอะ อุ้ยพี่ไกด์มา พี่ไกด์มาแล้ว สวัสดีครับพี่ไกด์อยู่ไหน โอ้พี่ไกด์ พี่ไกด์ผมเล่นสายธนูนะ มั้ง
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What?
โอ้ นี่ธนูนี่ชอบ เอเลสโอ้นี่ ไม่มีวันหมดว่ะ มาสายธนูลองกับไอ้นี่ เรามาสร้างเครื่องปรุงของปรุงกันเลยดีกว่า เอ้ยไม่ใช่ เครื่องทำชุดเกราะ เออ นี่เอ็นวิวจัดของกัน จัดของหน่อย เริ่มรก ยานี่จำเป็นนี่ยาฮิวยาวาร์ปกลับบ้านสวย อะไรอีกนอ เมล็ด ขออนุญาตปลูกเลย ถ้ามีใครมาเหยียบนะครับพี่ไกด์